สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง YouTube นะครับศีขรภูมิ ทีวีนะครับวันนี้นะครับเดินทาง มาติดตามแนวทางของคนเมืองตากเด้อพี่น้องนะครับผม วันนี้นะครับคนเมืองตากนี้มีทีเด็ดนะครับจะปล่อย เป็นหวยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องนะครับผมวันวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะว่าเพิ่นจะได้ตัวใดนะครับปกตินี่แนวนะครับคนเมืองตากนะครับจะให้แนวทางไปทาง ลาวฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับอ่าผู้ใดที่เคยติดตามนะก็จะได้ ลาวนะครับเป็น รัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ คนเมืองตากก็จะปล่อยวันนี้นะครับให้พาไปเบิ่งกันนะครับว่าเป็นสิได้ตัวใดไปชมกันเลยนะครับ โอ้ เนาะ มาฮอดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคนเมืองตาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ไลฟ์สดบ่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ได้พี่น้อง
ะ
ผม สวัสดีครับ
ไลฟ์สดไม่ได้
เอา
อ่า มื้อนี้คนเมืองตากสิ ให้แนวทางบ่ครับมื้อนี้
ครับ
แนวทางของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง
รัฐรัฐบาลรัฐบาลออมสินนะครับเด้อ
ออมสินด้วย
ครับ
ทั้งออมสินทั้ง
ชุดเดียวกันครับ
ชุดเดียวกันเลย
ครับ
เล่นได้ทั้งสอง
ครับ
อ๋อ งวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับท่านผู้ชมนะครับ
หืม หนึ่งตุลาเลยเนาะ
ก็หนึ่งตุลาครับ
<laughs> ลืมครับ
งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับว่าจะได้ตัวไหนอ่านะครับ ปกตินี้ คนเมืองตากนี้ให้ลาวกับฮานอยหรือเปล่าครับ
ให้ครับแต่พักนี้มันยุ่งๆเลยไม่ค่อยได้ลง
เลยไม่ได้ปล่อยเนาะ
ครับ
ปกตินี้จะแม่นนะครับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะเป็นหวยลาวเนาะ อ่าลาว นะครับ
เพื่อนบ้านเนาะ
อืมเพื่อนบ้านรัฐบาลเพื่อนบ้านของเฮานะครับ อ่า แล้วก็วันนี้นะครับจะได้ มาดูสูตรคำนวณ
ครับ
สูตรคำนวณของคนเมืองตากว่า งวดนี้จะมีแนวทางตัวไหนให้กับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับเรามาดูสูตรเนาะสูตรอันนี้สูตรคำนวณเด้อพี่น้องนะครับผม
คนคนเมืองตากนี่เน้นไปที่ชุดวินนะครับเด้อ
อืม ชุดวินอย่างเดียว
ครับ
อืม อ่ะนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องนะครับผมเพราะว่าเราให้เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อนะครับผม นะครับ กล้องผมคือมืดแท้เนาะกล้องถือเนาะโทรศัพท์มันราคาถือจังซี่ล่ะ <laughs> อันนี้นะครับถ้าใครติดตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับที่ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าช่องไหนช่องไหนนั้นนะครับถ้าติดตามคนเมืองตากไว้นะครับก็จะไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับพี่น้องเป็นวันพระเนาะ เมียนบ่ โอ้มาอื่นวันพระโอ้ยขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อืมไม่เคยเข้าวัดเอาเลยหลงมือหลงเว้นนะ <laughs> คนเมืองตากนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์เด้อพี่น้องครับหนึ่งไลค์มีความหมายนะครับหนึ่งแชร์ก็มีความหมายคือกันนะครับสำหรับหมู่เฮาเนาะ กะ แบบนี้แหละครับ หาโชคหาลาภให้กับพี่กับน้องแต่ละมือนะครับ กว่าสิได้ตัวเลขออกมาครับกะดันด้นมาแบบนี้นะครับดึกดื่นกับบ่ได้รับแน่นอนนะครับ เขานำซ้ำปลากับจักอยู่ไส แม่นบ่อืม คันเขาเหลือว่าให้กินก็จังได้กินนะครับเพราะว่ากลับบ้านดึกนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอได้เป็นคือหมู่ผมบ่ โอ้ยผู้ใดเว้าก็บ่มีผู้ใดฮู้เว้าเนาะ
เมาเมารถจ้ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ อ่าบ่สิเป็นว่าสาวสีขอผ้าเลาะนะครับสีขอละพุ่มทีวีนะครับหนุ่มบ๊อบชาแนลนะครับป้าโยชาแนลแล้วก็
ลุงไก่
ลุงไก่ชาแนล
อันนี้
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมอ่าช่องอีกช่องหนึ่งนะครับช่องใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเพจพารวยเด้อครับตอนนี้เพิ่นบ่ได้มานะครับ จังไดก็แบ่งปันกันคือเก่านะครับ เอ่อ นะครับเพจพารวยช่องหนึ่งนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่นะครับ อันนี้คือจะเป็นรัฐบาลแล้วก็ออมสินบวกกันได้นะครับคือเฮา จะได้ทั้งสอง ชุดนะครับโดยเฉพาะชุดวินนะครับชุดวินของเพิ่นนะครับ อันนี้ถ้าผู้ใดพลาดนะครับเสียดายมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เด้อพี่น้องนะครับให้คนข้างหลังที่เขามาเบิ่งน้ำหลังนะครับได้ชมได้เบิ่งน้ำนะครับได้โชคได้ลาภน้ำกันนะครับให้ได้ รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ว่าหลายพี่น้องก็สิบ่มักอีกละ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกให้รักษาสุขภาพเจ้าของในเด้อครับสำหรับผู้เว้านี่ครับ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับกินข้าวต้มครับพี่น้อง กินข้าวต้มมาเป็นอาทิตย์แล้ว วัดกินนะครับวัดกินอ่ะนี่ครับเขาก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องนะครับผม
ครับ อันอันอันนี้จะเป็นชุดเต็มด้วยครับ
อันนี้คือชุดเต็มเนาะ อ่าชุดเต็ม
เต็มชุดเต็ม
อ่า อันนี้คือชุดเต็มนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาเบิ้งแล้วก็แคปไว้เด้อพี่น้องนะครับผมพิจารณาเอานะครับ อ่าตัวใดที่มันเข้ากับเลขท่านผู้ชมนะครับก็จัดเลยนะครับอ่าขันบ่มักกับพานไปนะครับกดพานไปโลดเด้อพี่น้องนะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้คือรัฐบาลกับออมสินเนาะ
ครับ
อันนี้ของคนเมืองตากเด้อพี่น้องนะครับผมอ่าเพิ่นสิได้ชุดวินนะครับชุดวินนี่คือหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้า นะครับหกเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเด้อพี่น้องนี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอยู่ฝั่งซ้ายที่เพิ่นวงกลมไว้นะครับนี่ชุดวินนะครับเน้นที่สุดคือชุดวินนะครับ
ครับเน้น
แล้วทีนี้ก็ มา มาจัดแจงนะครับมาแบ่งออกเนาะมาจัดกลุ่มไว้
ครับ
สามตัวคือมีสองหางท่านผู้ชม
อันอันที่ผมจับได้คืออย่างนี้เนาะ
อืม
และถ้าใครอยากจะจับเองก็ได้ครับจะจับแบบไหนก็ได้
ก็ ก็แล้วแต่เนาะอันนี้คือคือคือชุดชุดจับได้เนาะชุดวิน
ครับ อัน อันอันนี้ชุดเต็มเนาะ
อืม อันนี้ชุดเต็มนะครับเดี๋ยวจะแยกคัดสรรมาอีก อ่าครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมแบบบ่ต้อง เอาหลายตัวนะครับแบบคัดออกมาแบบเด่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือสูตรนี้นะครับอันนี้คือสูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชมครับบ่เป็นอาจารย์บ่แม่นอย่างทั้งสิ้นเด้อพี่น้องนะครับผม อ่า อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณนะครับของคนเมืองตากเนาะ ถ้าใครติดตาม เรื่องโชคลาภนะครับก็จะมีเพจของคนเมืองตากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคยเห็นหลายท่านอาจจะเคยเห็นเนาะนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นแหละ นะครับ สำหรับหวยลาวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แม่นประจับว่างนะครับ สำหรับยุลากิโลนะครับอาจารย์ป้อมก็โอ้ยได้เงินหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องนะครับผม
ตังเป็นยังไงลูก
สำหรับ สูตรแนวทาง
โดนรถชน
ของคนเมืองตากนะครับ
เดินไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้เลย
กับบ่หลายนะครับกับบ่หลายนะครับที่เฮาแยกออกมาให้เนาะ
เป็นไงกินข้าวไหม
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิ ให้เบิ่งชัดๆนะครับผม
ยังไม่จับดิโตร้อนไหม
อากาศเปลี่ยนแปลงครับฝนตกครับ
ไม่ร้อน
ฝนตกสิเป็นลงฤดูบ่คือจังไดก็บ่ฮู้นะเป็นอ่า อ่าปลายฝนต้นหนาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับสุขภาพเจ้าของนะครับ
เดิน
อ่ะโอเคนะครับได้แล้ว
ครับก็ มีสองสองชุดนี่แหละครับ สองชุดนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะ
อืม
เอายังไงเนาะแต่แต่ก็ใครอยากจะจับแบบไหนก็จับเอานะครับที่ผมจับได้คืออย่างนี้เนาะผมแยกออกมาแล้ว
อ่ะ อืม แยกออกมาแล้ว
ครับ
อืมใครจะชอบยังไงก็ลองจับดูเพราะว่าชุดวินมันนี้คือหกเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ห้ามีอยู่ห้าตัวเนาะห้าห้าตัวเลขด้วยกัน
ใช่
จะเป็นห้าหกหนึ่งอันนี้คือชุดเต็มเนาะ
ครับ
ห้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็มาสองตัวนี้ กับบอลายตัวครับมันมีมีเลขแค่ห้าตัวนะครับแต่กลับไปกลับมาเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วก็มีหกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่งหกห้านะครับแล้วก็เลข ถัดลงมาก็เป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็หนึ่งห้ารูดวิ่งเก้านะครับนี่นะครับอันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้องนะครับเบอร์แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นชุดที่ คนเมืองตากที่ แยกออกมาแล้วก็เน้นๆให้
จะว่าเน้นก็ไม่เน้นเนาะคือที่ผมทำได้มันคือตัวนี้เนาะ
ถ้าใคร เอ่อ คือตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบก็จับคู่ใหม่ก็ได้เนาะ
ครับ
มันจะมีอยู่อ่าเลขวินวินนี้คือเลขที่มาจับเข้าหากันนี่คือ หกเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับมีอยู่ห้าตัว
ไอตัวยำอ่ะ
แล้วก็ที่แยกออกมานี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมว่างามอยู่ได้ในหาหกหนึ่งนี่ ผมมักเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอ้าทำไมอยากเดียวไปเลย
ห้าหกหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมแล้วก็มาอีกชุดหนึ่งก็คือเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเลขหาตัวเท่านั้นครับพี่น้องนะครับแล้วก็มาจับคู่กันเอาเนาะ
มัน มันเป็นสองชุดเนาะสองหางก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
ครับสองหาง
ก็แล้วแต่ใครจะชอบอันไหนเนาะผมไม่ผมไม่เน้นนะครับเด้อเพราะว่ามัน
ใช่ อืม
มันเน้นไม่ได้นะมันน้อยหางอยู่ครับ
มันน้อยหางแต่ปกตินี่จะเยอะมาก
ครับ
แต่แต่ที่แน่ๆนี่ชอบตัวไหนครับ มีตัวที่ชอบอยู่ในใจของเราไหมที่เราทำแล้ว
ก็ผมก็
ชอบที่สุดเนี่ย
ข้างบนครับ
ข้างบน
หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ
หนึ่งห้าหนึ่งหก อืม แต่รูดวิ่งนี้รูดวิ่งนี้คือเก้า
เนี่ย หกหนึ่ง ครับ
คือเก้านี่จะมาเด่นเนาะ นี่นะครับเอาแคปไว้เลยนะครับอันนี้คือ แนวทางนะครับแนวทางของคนเมืองตากเนาะแบ่งปันฟรีครับพี่น้องนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับกดติดตามมาเลยแต่ละช่องที่ที่ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นะครับ
ถ้า ถ้า
คือฮะ
ถ้าใครเล่นเอ่อลูดวิ่งนี่ กันไว้นะครับกันเก้าเบิ้ลไว้
กันเก้าเบิ้ล
ครับถ้าคนที่เล่นลูดวิ่งนะครับเนี่ย
อ๋อ อืม
กันเบิ้ลไว้คือเก้าเก้าเก้า
กันเบิ้ล แต่ว่ามันก็มาบ่อยนะ
ครับ
ถ้าจะเป็นสูตรนี้มันมาบ่อยเนาะสูตรคำนวณเนี่ยสูตรคำนวณของคนเมืองตากนะครับ
ไปออก
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับรัฐบาลกับออมสินนะครับเล่นได้ทั้งสองชุดเด้อพี่น้องนะครับผมเป็นเลขวินนะครับเอาทวนอีกทีนึงนะเลขวินก็คือหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็จัดด้วยสามตัวสองคู่นะครับคือ ห้าหกหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดห้านะครับสองตัวถัดมานี่คือหกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่งแล้วก็หกห้าแล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้ารูดวิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือเก้านะครับรูดวิ่งเก้าเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้คือรัฐบาลออมสินน้ำกันเลยนะครับคนเมืองตากเนาะแล้วก็ใครชอบตัวไหนก็ไปจับคู่เอาเลยนะครับใครที่ตรงใจก็จัดไปนะครับใครไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปนะครับเฮาบอว่ากันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเฮาใส่วิจารณญาณเอาเด้อพี่น้องครับอ่ามันมีเข่ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮานะครับอย่าให้เขาตัวได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็อีกสองชุดนะครับชุดนี้คือเพิ่นแยกให้เนาะอันนี้ครับอยู่ทางขวามือเนาะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อนอ่าห้าหกหนึ่ง ห้าหกแล้วก็หาหนึ่งหกหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้คือชุดแรกชุดที่สองก็เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือเลขสองคู่
ครับ
แต่กลับไปกลับมามันก็ได้เป็นแบบนี้
ครับ
อ่าถ้าเป็นสองตัวมันก็เยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับผมอ่ะก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะมักกะจัดเด้อ
ใช่ พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้ามีเวลา
ก็จะ
ปล่อยลาวเนาะ
ปล่อยเรา
ครับ
อ่านะครับ
เพื่อนบ้านเนาะ
กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องนะครับรับรองบ่มีพลาดแน่นอนครับสำหรับหวยเล่าของคนเมืองตากนะครับใครที่เคยเล่น แบบนี้นะครับที่เพจที่ YouTube นะครับก็สิเคยเห็นนะครับสิเคยเห็นช่องของคนเมืองตากเนาะคนเมืองตากที่ เคยให้กับแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ สนใจนะครับให้ทักเข้ามานะครับแล้วก็ ให้พิมพ์เข้ามานะครับใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องนะครับผมอ่ะ นะครับผม อย่าลืมนะครับให้พี่น้องโชคดีมันๆนะครับทุกๆท่านนะครับสำหรับรัฐบาลออมสินแล้วก็ รัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องโชคดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านเลยนะครับอ่าอยู่ดีมีให้ทุกๆท่าน
ครับ มาไม่มาก็อย่าว่ากันนะครับ
อ่าบ่ว่ากันอยู่แล้วเนาะอ่านะครับผมเอาคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับคนเมืองตากครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะ